คุณแม่คะ ให้หนูช่วยไหม
โอ้ เสร็จแล้วจ้า มาทานด้วยกันเลยสิ
ขยุกขยิกขยุกขยิกขยุกขยิกบันบัน
เอ๊ะ นี่นายพูดได้ด้วยงั้นเหรอเนี่ย ว้า นี่บันบัน สัญญานะ ว่าจะไม่ทิ้งกัน
สัญญาสิบันบัน
นั่นเสียงอะไรอ่ะ
ไป ปีศาจนั่นขโมยดวงจันทร์ไปนะบันบัน
แล้วพวกเรามีแผนกันแล้วใช่ไหม
เราต้องรีบนำดวงจันทร์กลับมานะบันบัน
ช่วยด้วย
จับมือฉันไว้นะบันบัน
หากโลกนี้ไม่มีดวงจันทร์
โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์